รุ่งเรืองมี ชีวิตที่สดใสในปีใหม่นะครับมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ อธิษฐานขอพรเอานะครับ ศักดิ์สิทธิ์ครับพระพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์มากก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์แหละครับแต่ว่า ก็แล้วแต่ใครถนัดที่จะ บูชาสายไหนเนาะก็ว่ากันไปนะครับ ห้าสิบเอ็ดแล้วครับเพื่อนจ๋าห้าสิบเอ็ดนาทีละ จะนั่งได้นานหรือเปล่าไม่รู้ปวดหลังเยอะเลย สาธุเนาะคุณเพื่อนจ๋า ก็มีพี่ๆจากต่างประเทศก็นัดไว้หลายคนอยู่นะบอกว่า ไลฟ์ให้ดูหน่อยเด้อในช่วงที่ หล่อพระพิฆเนศ ผมก็ยังไม่เคยได้หล่อสักครั้งเลยนะหล่อพระพิฆเนศหล่อองค์พระพิฆเนศ วันที่เขาเอาพิมพ์มาส่งแล้วก็มาก่อก่อบล็อกก่ออะไรนี่ก็ได้ช่วยเขาเอาลงจากรถแล้วก็หาบล็อกหาอะไรมาให้ พี่ช่างเขา ทำเตาหลอม ทีมงานหล่อพระของเขา นี่ก็คือครั้งแรกของผมเหมือนกันครับครั้งแรกของผมที่จะ ได้หล่อองค์พระ แต่ถ้าเป็นองค์หลวงพ่อใหญ่หลวงปู่ใหญ่นะครับ อาองค์ข้างในนะครับสีทองข้างในนั้นก็ หลายองค์มากครับที่ผมได้ได้หล่อนะครับองค์หลวงปู่ใหญ่ก็หลายองค์อยู่ นะครับหลวงปู่ใหญ่ ตั้งแต่ลงมาอยู่บ้านนี้ก็ ครบปีนะครับครบปีแล้วก็น่าจะอยู่ที่ ห้าองค์แล้วมั้ง นะครับที่เริ่มหล่อหลวงปู่ใหญ่มาในประมาณห้าองค์นะครับปีนึง เพราะว่าเพิ่งมาได้ ได้เข้ามาในวงการหล่อพระนี่ก็ น่าจะอยู่ที่สี่เดือนนะครับ สามสี่เดือนประมาณนั้นแหละ ง่วงนอนก็นอนได้เด้อ ผมก็จะนั่งให้ครบชั่วโมงเฉย ก็ปวดหลังอย่างมากเลยก็จะว่าจะเข้าไปพักเอนหลังสักนิดนึงเพราะว่าหลังน่าจะรับน้ำหนักตัวทั้งวันแล้วไม่ไหว แบกโต๊ะแบกอะไรหลายอย่างด้วยวันนี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ด้านบนให้นะครับผม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนะครับผม นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับผมช่องเล็กๆนะครับผมของช่างตุ้ยเกษตรธรรมะนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ หัวใจสีชมพู <laughs> พ่อจ๋านอนดึกประจำไหม ปกติพ่อจ๋าจะนอนดึกประจำไหม ฝากความคิดถึงถึงพ่อบ้านด้วยเด้อนะครับผม นะครับพ่อบ้านท่านนะครับ น้องลินเขาก็ ผมไม่อยากให้เขานอนดึกครับ เพราะว่าตีห้าเขาตื่นแล้วนะครับ ตื่นแล้วเขาก็ขายของทั้งวันยืนทั้งวันขาแข็งเลย หอ ปกติเลยเหรอตีหนึ่งเนี่ย โอ้ แล้วผมนี่ถ้านอนดึกก็เช้าก็ตื่นตีห้าครึ่งผมตั้งนาฬิกาไว้ตีห้าครึ่งก็ตื่นละ เพราะเช้านี่ตื่นตีสี่นะครับ ตื่นตีสี่ก็ลุกขึ้นมาสวดมนต์ สวดมนต์มั่งนั่งสมาธิมั่ง หกโมงก็เริ่มนะครับ เริ่มสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องทำความสะอาด เพราะว่าหน้านี้คือเป็นหน้าแล้งนะครับ น้องแบงค์สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกท่านที่อยู่ด้านบนด้วยครับนะครับ ผมสวัสดีน้องแบงค์สวัสดี